คือ 1. ขับรถเร็ว 2. ตามรถหน้าอย่างกระชั้นชิด 3. เปลี่ยนช่องทางอย่างกระทันหันโอ้โหเป็นพฤติกรรมของพวกเราทั้งหมดเลย 4. ขับรถวิ่งทางขวา 5. แซงรถในเครื่องหมายห้ามแซง 6. เมาสุราและหย่อนความสามารถขับรถไม่ใช่หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ หย่อนความสามารถในการขับรถนะครับ ก็คือไม่สามารถควบคุมตนเองได้เพราะมีแอลกอฮอล์เกินกว่า50มิลลิกรัมต่อ เขาบอกว่า คนที่ดื่มแอลกอฮอล์มากๆเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิต 8,000 คนต่อปีนะครับและยังทำให้ประเทศเสียงบประมาณสูงมากปีละ 50,000 ล้านบาท นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราคาดหมายก็คือ ชั่วโมงละ3คน ไทยเนี่ยเสียทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย 300,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ ทั้งรถยนต์ยานพาหนะต่างๆก็ดีโดยมีพฤติกรรมที่ ใช้คำว่ามักง่ายนะครับมักง่ายในการขับขี่ สิ่งเหล่านี้น่ากลัวนักเรียน นะครับ นักเรียนครับนักเรียนเห็นภาพ นักเรียนเห็นภาพบุคคลที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย นะครับในปัจจัยข้อที่1ถึงข้อที่เท่าไหร่ครับ ที่6ใช่ไหม คิดว่าข้อเนี้ยเกิดจากข้อไหนภาพเหตุการณ์จากตรงนี้นะครับนักเรียนตอบลงไปในสมุดนะ ดีไหมครับ ดีไหมเอา1คืออะไรครับขับรถเร็ว2ตามรถหน้าอย่างกระชั้นชิด3เปลี่ยนช่องทางอย่างกระทันหัน4ขับรถวิ่งทางขวา5แซงรถในเครื่องหมายห้ามแซง6เมาสุราและหย่อนความสามารถในการขับรถ ใช่ไหม อ่ะมาดูภาพกิจกรรม พร้อมยังครับนักเรียนพร้อมยัง จดเสร็จยัง ค่อยๆจดค่อยๆจด เก่งมากนักเรียนลูกศิษย์ครูนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับทำการบ้านนะ ทุกคนเนี่ย มันเป็นปัจจัย5 6และเลือกยานพาหนะในการเดินทางนะ วันหนึ่งเราอาจจะนั่งเครื่องบินไอพ่นก็ได้ นะครับ ใช่ไหมไม่คิดไม่ฝันนะครับเดี๋ยววันนี้ใครปั่นจักรยานบนท้องถนนจับหมดเลยนะครับ ไม่มีใบขับขี่นะครับ กี่ปี13 ปีเก่งมาก นะครับ ทางน้ำล่ะ ขับเรือ เก่งมากโอ้เก่งหมดเลยแต่ทำไหมครับยัง เอามาดูภาพนี้ครับเมื่อกี้แวบให้ดูหน่อยนึงเป็นขวัญตา สรุปครับตั้งชื่อภาพและบอกว่า ปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ตรงนี้มีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทำลงไปในสมุดครับ วิเคราะห์เลยครับ เกิดจากปัจจัยข้อไหนบ้าง วิเคราะห์เลย1 2 3 4 5 6นะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับนักเรียน เพราะเหตุบางเหตุเนี่ย จะก่อให้เกิดความตระหนักต่อตัวนักเรียนได้เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องเข้าใจหลักพื้นฐานของการแก้ปัญหา ของการเกิดอุบัติเหตุซะก่อน นะครับ สอบใบขับขี่สอบขับรถแต่ถ้าไม่มีจิตสำนึก เพราะมันไม่มีข้อสอบใช่ไหมครับ เพราะถ้าคนไม่มีจิตสำนึกไปใช้ยานพาหนะในการขับขี่ในการเดินทางสัญจรไปมาเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมายแล้วนักเรียนครับ มันเหมือนกับมีคนแก่คนหนึ่งเดินข้ามถนนยกมือขวาบอกว่าให้หยุดรถใช่ไหมครับแต่คนขับไม่หยุดเพราะถือว่าตนเองเป็นทางหลักวิ่งตรงชนคนแก่คนนั้นตาย ตายแล้วปรากฏว่าคนแก่คนนั้นตาบอด แต่ตนเองรู้ว่าจะต้องข้ามถนนเห็นไหมครับเนี่ยเป็นพฤติกรรมหรือมีคนสูงอายุเดินข้ามทางม้าลายพฤติกรรมของคนไทยมักจะขับผ่านเลย ใช่ไหมครับ ข้างหน้าเขาเซฮัลโหลกัน นะครับ นักเรียนลองเห็นภาพดูภาพที่มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ นักเรียนเป็นคนตอบนะ วิเคราะห์ดูนะครับ พร้อมย่าง พร้อมแล้วนะครับอ่ะเสาวนีก่อนโอ้ยวันนี้เสาวนีสุจินันท์โอ้ยเพื่อนๆขายกันดีหมดเลยนะครับอ้าวเสาวนีลองวิเคราะห์ดูสิครับว่าสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ ปัจจัยที่ก่อให้เกิด เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนักเรียนคิดว่าตรงกับข้อไหนบ้างนะครับแล้วมันมีเหตุเกิดอย่างไรบ้าง สรุปเองเลยนะครับ อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ปัจจัยแรกคือขับรถเร็วค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามรถหน้าอย่างกระชั้นชิด เปลี่ยนช่องทางอย่างกระทันหัน เมาสุรา แล้วก็แซงรถในเครื่องหมายห้ามแซงค่ะ
ทั้ง6ข้อเลย มีโอกาสหมดเลย
ค่ะ
คิดว่าการป้องกันอุบัติเหตุนี้ทำไงครับในการ
ก็ต้องไม่ประมาท
ไม่ประมาทยังยึดไม่ประมาทอยู่นะครับเราก็ถือว่าใช้ได้อ่ะคนที่สองครับ
ค่ะ เมาสุราค่ะ
ครับ
แล้วก็ขับรถเร็วค่ะ ตามรถหน้าอย่างกระชั้นชิดค่ะ
ครับ
แค่นี้แหละค่ะ
ครับอ่ะคนที่สามครับ
ปัจจัยแรกขับรถเร็วแล้วก็ ปัจจัยที่สองเมาสุราค่ะ
เชื่อสองประเด็นใช่ไหมครับเห็นไหมกูไม่เคยบอกว่าผิดเลยอ่ะคนที่สี่ครับ
ค่ะ
ขับรถเร็วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามรถหน้าอย่างกระชั้นชิด แล้วก็เมาสุราค่ะ
ครับ อ่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อย นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า พฤติกรรมของการขับขี่ยวดยานพาหนะเนี่ยบางทีต้องคำนึงถึงตัวเราเองด้วย ที่ครูบอกว่าเช่น เดินรถเนี่ยให้เดินทางขวาหรือถ้าไม่มีขอบทางให้ชิดอะไรครับ ชิดอะไร ชิดขอบอะไร ขอบทาง ถูกป่ะถ้าไม่มีไหลทางเลยไม่มีทางเดินเลยต้องชิดอะไรครับ ขอบทาง ถูกไหมถ้ารถมันสวนมาเราจะได้ลงอะไรได้นักเรียนเลือกลงทางไหนได้ ทางไหน ทางน้ำคูคลองอะไรก็ว่ากันไป มาดูสอง บังเอิญที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางตอนกลางคืน เดินทางตอนคืน ถามว่าจะใส่เสื้อผ้าสีขาวหรือสีดำ ขาวเพราะอะไร และถ้าคนผิวดำใส่เสื้อสีดำมองเห็นไหม ครูว่าคนขับรถคงตกใจ ถ้าเขายิ้มออกมานะครับตาขาวฟันลอยมาเลยอย่างนี้ก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่สว่างใช่ไหมครับเนี่ยเราไม่ประมาทแล้ว มาดูต่อครับ มีหลายเหตุนักเรียนวิเคราะห์หลายเหตุมากมันมีหลายประเด็นเช่นแม่กวักมือให้ลูกวิ่งตามมาตัดถนนเข้ามา ลูกเชื่อไหม เชื่อ รถชนไหมครับ ชนเนี่ยเหตุหลายเหตุเลย มาดูเหตุต่อ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพฤติกรรมของการใช้ทางร่วมกันเนี่ย บางทีเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดคืออะไรรู้ไหมการคาดเดาหรือการคาดคะเน เพราะระยะการเบรกเนี่ยถ้าวิ่ง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย40เมตรเนี่ยเบรกอยู่ เห็นไหม และถ้าขับด้วยความเร็ว60กิโลเมตรล่ะ เบรกอยู่ไหม ไม่อยู่ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุและมันมีผล อย่าคิดว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอย่าไปคาดเดาคนขับรถ จงพึงระวังว่าอย่าประมาทมีภาพอีกภาพหนึ่งของความประมาท ภาพนี้เอามาให้ดูข่าวสดเก็บมานานมาก ที่จังหวัดปราจีนตรงแยกทำไมเนี่ยมีคนนอนตายกองเลือดอยู่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ประมาทอีกแหละที่สาวนีบอกเอางูเลยไปพันคอ บังเอิญงูรัดคอแล้วไปกัดเส้นเลือดใหญ่ตายนอนจมกลางกองเลือดแต่คนนี้ไม่ตายนะครับตำรวจช่วยไว้ทัน อย่าคิดว่าเกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากอะไร ประมาทอีกนั่นแหละนะครับเห็นไหมเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเรามาวิเคราะห์กันนะครับมันมีหลายเหตุและหลายปัจจัยด้วยกันนักเรียนครับวันนี้ครูคงจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะนักเรียนก็รู้แล้วว่า อันที่ก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเรานั้นเราสามารถป้องกันได้ไหมครับป้องกันได้แล้วก็หลีกเลี่ยงได้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุจราจรทางบกนะครับในตอนที่4ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีสวัสดีครับ